คุยกันคิดถึงจังเลย เป็นยังไงกันเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมที่กรุงเทพฝนตกไหมคะ
<laughs> คิดถึงเหมือนกัน ตกตลอดเลยครับตกทั้งวันเลยครับตั้งแต่เช้า
อื ม
ถึงตอนนี้ยังตกอยู่
อ๋อจริงเหรอตอนนี้ที่สุราษฎร์ก็กำลังมืดฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เหมือนจะตกอยู่เหมือนกันนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเอ่อที่ผ่านมาในช่วงนี้ทำอะไรบ้าง
อืม ช่วงนี้ก็เนี่ยครับก็มีซิงเกิลใหม่ครับแล้วก็จะมีมีคอนเสิร์ตแล้วก็จะมี music festival อันนี้ก็เป็น
อืม
งานช่วงช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานเพลงครับเป็นหลัก
ค่ะตอนนี้มีคุณผู้ฟังเนี่ยเข้ามารอติดตาม
ใช่
น้องต้นอยู่ด้วยทางด้านออนไลน์หลายคนเลยนะคะบอกว่าพอจะมีคิวโฟนอินกับ
ครับ
Green Generation ก็มาติดตามรอฟังกันอยู่ด้วยนะคะทักทายชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีหน่อยสิคะ
ได้ครับสวัสดีแฟนๆชาว Green Generation สุราษฎร์ธานีทุกๆคนเลยนะครับผมต้นนะครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ได้ปล่อยซิงเกิลใหม่มาให้เราได้ฟังกันโดยไม่มีเธอค่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้
เพลงนี้นะครับก็เพลงนี้ได้ร่วมงานกับ บุคคลคุณภาพเยอะมากท่านแรกเลยก็คือพี่โอปวีนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นนักร้องที่ร้องเพลงเก่งมากอันนี้ก็เป็นเป็นคน
ค่ะ
แต่งเพลงนี้ให้ต้นเองแต่งเพลงแล้วก็แต่งทำนองให้ด้วยแล้วก็คนที่เป็นโปรดิวเซอร์ก็คือพี่ปุ้ยดุสิตครับซึ่งพี่ปุ้ยเนี่ยก็เคยทำเพลงให้กับซิงคูล่าด้วยทำเพลงให้มัสเคเทียด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมค่ะ
ใช่
ได้หลายๆคนมาช่วยสำหรับเพลงนี้ด้วยแล้วสำหรับน้องต้นเองอะคะกับเพลงนี้มีความรู้สึกยังไงบ้าง
เพลงนี้รู้สึก รู้สึกดีมากครับคือมันเป็น เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เรารอคอยมานานเหมือนกันเพราะว่าอย่าง เพลงที่มันผ่านมาเนี่ยเนื้อหาจะเป็นเป็นเป็นเพลงบวกหรือไม่ก็เป็นเพลงอารมณ์เหงาเหงาเพลงสนุกก็มีแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ต้นยังต้นอยากจะร้องเพลงเศร้าดูบ้างเพลงอกหักอะไรเงี้ยต้นก็เลยบอกทางทีมงานว่าเออเนี่ย ต้นอยากมีเพลง
ค่ะ
อกหักคือเราทำเพลงอกหักกันดีกว่าก็เลยได้ออกมาเป็นโดยไม่มีเธอนี่แหละครับก็ถือว่าแบบรอคอยมาแบบ
ค่ะ ค่ะ
พอสมควรเหมือนกันหลายๆคนก็รอคอยมาพอสมควรเหมือนกันตอนนี้ก็คือแบบสมใจกันแล้วก็คือได้ได้ฟังกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ฟังกันแล้วสำหรับเพลงนี้ด้วย เอ็ม วี จะมีให้เราได้ชมเมื่อไหร่คะ
วันที่สามสิบกันยายนครับ
สามสิบกันยายนนี้คอยติดตามกันได้เลยนะคะและผลงาน
ใช่เอ็ม วีฮะ
ที่ผ่าน
พิเศษมากบอกเลย
อืมอืมสำหรับผลงานที่ผ่านมาล่ะคะน้องต้นเป็นยังไงกันบ้างมีอะไรแบบว่าได้ทำสนุกสุดมันกันบ้าง
ผลงานที่มันผ่านมาก็
อืม
ก็ไม่มีอะไรมากก็ส่วนใหญ่ก็เป็น ร้องเพลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีไปอีเวนต์มีไปคอนเสิร์ตร่วมงานกับ
อืม
นักดนตรีจากต่างประเทศบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบแปดกันยาเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตของแกรมมี่เป็นคอนเสิร์ต
อืม
Black Night ครับก็จะเป็นไปเป็นแขกรับเชิญให้กับพี่มิ้นท์มณีวรรณพี่ก้อยสรัญญาแล้วก็พี่แหวนฐิติมาครับ
อืมนะคะได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แล้วก็นะสำหรับเพลงนี้มีส่วนร่วมอะไรบ้างคะสำหรับอ่าเพลงโดยไม่มีเธอ
เพลงนี้ก็ อ่าอย่างที่บอกในเรื่องของคอนเทนต์ครับในเรื่องเนื้อหาเราเองก็จะบอกพี่ๆเขาว่าเออเนี่ยอยากได้เพลงคนอกหักที่ยังลืมคนรักยังไม่ได้
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าฟูมฟายอยากให้แบบ
ไม่ได้เจ็บปวดอะไรมาก
อ่าอยากให้ เป็นแบบเป็นคนที่เศร้าแต่รู้แต่เรารู้ตัวว่าเราต้องทำอะไรต่อไปอะไรเงี้ยก็อย่างเหมือนแบบในเพลงนี้เลยครับในเนื้อหาก็จะเป็นคนที่ยัง ยังลืมคนรักไม่ได้ยังรู้สึกว่าเออแบบ คือภายในใจเราก็รู้ว่าเรายังลืมเขาไม่ได้แต่ว่าชีวิตเรามันต้องดำเนินต่อไปโดยที่ไม่มีเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบ
อืม
ให้กำลังใจด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องชอบต้องค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์ในการอัดมากๆเลยสำหรับเพลงนี้ใช้เวลาอัดนานไหมคะ
เวลาอัดก็ประมาณ สองสามครั้งครับสองสามครั้ง
อืม
ใช่แต่ว่าก็ จริงๆแล้ว ตั้งแต่ครั้งแรกก็มีมีมีเทคที่ใช้ได้อยู่แล้วแหละ
อื
เพราะว่าคือต้นเป็นคนที่ทำอะไรโดยที่ถ้าเกิดว่าไม่มีกรอบหรือไม่มีอะไรมากเนี่ยจะทำได้ดีแต่ถ้าเวลาเรา
ม
ไปคิดเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะบอกว่าจะค่อนข้างติดขัดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเทคแรกเราก็ก็ยิงไปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
แก้อีกสักสองสามครั้งอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็พอได้แล้วครับก็ออกมาเป็นเป็นเพลงนี้ที่ที่ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นแนวเพลงที่ตัวเองอยากได้เลยอยากร้องเลยสำหรับเอ่อช่วงเวลานี้เลยนะคะ <laughs> สำหรับเพลงนี้ก็เดี๋ยวจะมี
ได้ครับ
เอ็ม วี ให้เราออกมาเป็นแนวซีรีส์ด้วยเหรอคะ
ได้ครับเป็น music series ครับ
อืมน่าดูอยากดูแล้วว่า
มีอเล็กธีรเดชมาเล่นให้ด้วยมีพี่หน่องธนา
<laughs> อืม
ใช่มาเล่นมาแสดงให้แล้วก็คือมันจะเป็นมันจะเป็นสองเพลงติดกันครับก็จะมีเพลงโดยไม่มีเธอแล้วก็จะมีเพลงต่อมาอีกเพลงหนึ่งหลังจากโดยไม่มีเธอก็จะชื่อว่าเพลงว่าคนไม่สำคัญเพราะฉะนั้นก็
แสดงว่าจะติดต่อกันเลยสำหรับสองเพลงนี้
ใช่ครับแต่ว่าเราอาจจะออกอ่าเราจะ ออกโดยไม่มีเธอมาให้ฟังกันก่อนให้ได้ดูกันก่อนวันที่สามสิบแต่ว่าส่วนอีกเพลงหนึ่งเนี่ยก็คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งให้แบบว่า ให้พอลุ้นพอแบบอยาก
อีกเพลงชื่ออะไรนะเมื่อสักครู่นี้พูดถึงอยู่
คน คนไม่สำคัญครับ
คนไม่สำคัญอื้อหือ
อ่า ครับ
มาแบบแนว hurt hurt เศร้า
ดราม่าใช่ใช่ใช่
ๆ นะคะก็สำหรับเพลงนี้ก็รอติดตามแล้วกันสำหรับ เอ็ม วี นะคะเป็น Music Series ด้วยนะคะอยากดูมากๆเลยนะคะต้นฝากเพลงนี้กับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีหน่อยค่ะกดดาวน์โหลดยังไงบ้างสำหรับเพลงนี้แล้วก็ติดตามช่อง้ทางไหนได้บ้างค่ะ
ได ได้เลยครับก็ขอฝากเพลงโดยไม่มีเธอนะครับไว้กับแฟนๆ Green Generation สุราษฎร์ธานีไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็สามารถดาวน์โหลดอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับที่ true music dot com แล้วก็ใครที่ใช้โทรศัพท์ระบบ True Move เนี่ยก็สามารถกด สอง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  แล้วก็โทรออกบอกชื่อเพลงโดยไม่มีเธอได้เลยครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ก็จะปล่อยให้ดาวน์โหลดใน iTunes ครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามต้นก็
อืม
ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter หรือว่า Instagram นะครับก็ search เข้าไปเลย T O N F แปดครับ
อืมนะคะก็มีงานเพลงให้เราได้มาติดตามสำหรับโดยไม่มีเธอแล้วก็ใกล้ๆนี้ก็ที่จะถึงนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตให้ได้ชมกันด้วยนะคะ
ได้ครับ
ก็ฝากถึงแฟนคลับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้กำลังใจน้องต้นด้วยละกันนะคะขอบคุณน้องต้นมากๆเลยอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพช่วงนี้ฝนตกด้วย <laughs> นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่มิงเช่นกันครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณน้องต้นมากเลยค่ะสวัสดีค่ะเรียบร้อยกันไปค่ะสำหรับ
ครับสวัสดีครับ